เหมืองแตกแล้วการ์ดจอทะลักมันถูกมากแล้วหรือยังทางเพื่อนๆก็คงจะทราบกันแล้วนะครับว่าตัวตลาดของการ์ดจอในช่วงเวลานี้มันก็มีราคาที่ลดลงอย่างมากซึ่งถ้าหากจะถามว่ามันมีราคาที่ลดลงใกล้เคียงกับตอนเหมืองแตกรอบก่อนที่กินระยะเวลายาวนานในช่วงปี 2018 คาบเกี่ยวกับปี 2019 แล้วหรือไม่แล้วก็มาย้อนดูตัวเหตุการณ์กับตัวตลาดการ์ดจอที่บูมสุดขีดก่อนที่จะมาถึงตัวเหตุการณ์เหมืองแตกในรอบนี้กันนะครับก็อย่างเช่นตั้งแต่ต้นปี 2020 เป็นต้นมานะครับในวงการเกมเมอร์ในฝั่ง PC ก็ต้องอดทนกับตัวราคาการ์ดจอที่แพงสูงระยับจริงๆนะครับก็เรียกว่าในงาน Commart ที่จัดขึ้นที่ไบเทคบางนานะครับกับช่วงในเวลานั้นก็ต้องมีการเข้าคิวในการเข้าซื้อตัวการ์ดจอกันเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่ามีแถวที่ยาวเหยียดมากเลยทีเดียวนั่นก็เพราะว่าตัวราคาการ์ดจอระดับกลางอย่าง RTX 3060 หรือ 3070 ที่ราคามันพอๆกับเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 หรือ Xbox Series X ที่มันควรจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 16,000 ถึง 18,000 บาท ก็ได้ถูกความต้องการของตลาดคริปโตที่ต้องการนำการ์ดจอเหล่านี้ไปทำการขุดเหรียญ Ethereum หรือจะเป็นตัวเหรียญคริปโตอื่นๆและบวกกับตลาดคริปโตที่มีราคาที่พุ่งสูงเป็นอย่างมากมันก็เลยทำให้ราคาการ์ดจอ 2 รุ่นนี้มีราคาที่พุ่งไปเกือบ 70,000 บาทเลยทีเดียวนะครับและมาจนถึงวันนี้กับเดือนกันยายนที่ทุกคนเฝ้ารอและก็ยิ้มได้แล้วกับการที่เหรียญ Ethereum ที่ได้ใช้พลังงานของการ์ดจอเหล่านี้ในการเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่เรียกกันสั้นๆว่า POW หรือ Proof of Work ก็ได้ถูกเปลี่ยนไปเป็น POS หรือ Proof of Stake ที่มันไม่จำเป็นต้องใช้พลังการประมวลผลของการ์ดจอเป็นส่วนสำคัญอีกแล้วนะครับและก็เสร็จสมบูรณ์ไปเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมานี่เองนะครับประกอบกับช่วงนี้ตัวเหรียญคริปโตที่ใช้การ์ดจอในการประมวลผลต่างๆก็ไม่ได้มีราคาที่พุ่งสูงขึ้นด้วยนะครับจึงทำให้เหล่านักขุดหรือไมเนอร์ทั่วทั้งโลกนั้นก็ต้องถอดปลั๊กชักไฟออกกันเป็นแถวๆและอุปกรณ์ที่ควรจะนำมาใช้งานหรือการเล่นเกมที่เรียกว่าการ์ดจอนั้นอาจจะไม่มีความหมายสำหรับนักขุดแล้วก็ได้เช่นกันนะครับมันก็เลยทำให้เห็นสภาพที่เห็นกันนะครับกับตัวตลาดราคาการ์ดจอที่มีการเทขายออกมาสู่ตลาดมือสองอย่างมากมายอันนี้ขอบอกเพื่อนๆเลยนะครับจะเป็นทั่วทั้งโลกและถ้าถามว่าราคาการ์ดจอมือสองที่มีการปรับตัวราคาลดลงแบบนี้มันมีราคาที่ลงแบบสุดๆแล้วหรือไม่ถ้าหากดูตัวอย่างรุ่นในตลาดปัจจุบันอย่างตัว RTX Series 3000 ในมุมมองของ aconztv นะครับก็มองว่ามันก็ซื้อได้แล้วนะครับกับการ์ดจอมือ2อย่างรุ่นตั้งแต่ 3060 ขึ้นไป ที่ก็จะเริ่มเห็นราคาที่ต่ำกว่าหมื่นบาท แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ต้องการการ์ดจอที่เป็นซีรีส์ปัจจุบันล่ะครับ ก็เพื่อหวังว่ามันจะประหยัดเงินมากกว่า เรียกว่าขอตัวรุ่นเก่าหน่อย แต่มันเคยเทพในอดีตก็ได้ มันก็คงมีไม่น้อยเหมือนกันกับคนกลุ่มนี้นะครับ แต่เมื่อหันมาดูแล้วนะครับ ตัวราคาการ์ดจอประเภทนี้ กับตัวรุ่นเก่า แต่มันเคยเทพในอดีต มันไม่ได้มีราคาที่ตกต่ำกว่าเดิมสักเท่าไหร่นะครับ เพราะอย่างตัวเวก้า64 ถ้าเป็นราคาช่วงเหมืองแตกในรอบก่อน และถ้าหากเพื่อนๆคอย และรอจังหวะที่มันมีระยะเวลาที่ยาวนานขึ้น ก็จะมีราคาที่ขายกันในช่วงที่ต่ำสุดอยู่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับ แต่ตัวเหตุการณ์เหมืองแตกในรอบนี้ที่ผ่านมา ก็ยังไม่ถึงสัปดาห์นะครับ กับตัวราคาการ์ดจอเวก้า64 ก็ยังคงมีราคาขายในตลาดอยู่ที่ประมาณ 6,000 บาท ก็เรียกว่ามันมีราคาขายตลาดในมือสองแทบจะเท่าเดิมกับเมื่อเหตุการณ์ช่วงเหมืองแตกในรอบก่อนก็ไม่ผิด ดังนั้นก็อยากจะขอบอกเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบเล่นการ์ดจอรุ่นเก่าๆที่หวังว่าจะได้ราคาที่คุ้มค่า
ตัวโชว์ นี้นะครับ
อาจจะต้องรออีกสักนิดก็ได้เพราะตัวเหตุการณ์เหมืองแตกรอบนี้มันยังเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นอยู่นะครับ
สอบถาม ที่ดู ที่ เหมือนกับ
หากรอนานกว่านี้ได้ ก็คาดว่าจะมีการห้ำหั่นราคา
แล้ว แบล็ก
ลดลงมาได้มากกว่านี้อีกเหมือนกับเหมืองแตกรอบที่แล้ว
ที่ ขนาด1 กิกะไบต์
ที่กว่าตัวราคาจะต่ำสุดๆได้
ก็รู้กันว่า
ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
ตั้ง ครับและตัวรุ่น
และการ์ดจอตัวรุ่นเก่าๆแต่เป็นตัวเทพๆในยุคก่อน
จาก เป็นรุ่น
อาจจะเหลือเพียงใบละ 3,000 ถึง
AI
4,000 บาทมันก็สมควร
ฝั่ง ค่อนข้าง
ที่จะเป็นเช่นนั้นได้เช่นกัน
เดียว
และอย่าลืมนะครับว่าการ์ดจอเหล่านี้
คาด
อาจจะไม่มีประกันที่เหลืออยู่แล้วก็ได้
กับ นี้
แล้วทางเพื่อนๆล่ะครับ
สักพัก
คอยจ้องรุ่นไหนเป็นพิเศษอยู่หรือไม่ก็มาบอกกล่าวกันได้ส่วนตัวของ
ล้าน ต้อง
aconztv ก็จ้องตัว
เรื่อยๆ
RX 6800 XT ของทางฝั่ง AMD
ครับ ที่มันเคยทำให้เงินหมุนเวียนภายในวงการ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
พอสมควรก็คงจะเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆที่อยู่ในแวดวงตลาด
สวัสดีครับ
gaming อย่างไม่ต้องสงสัยเลยใช่ไหมล่ะครับและนี่ก็เป็นสภาพ